ใบที่ 87 นะครับ ใบที่ 87 เนี่ยปล่อยนก ปล่อยให้เป็นอิสระ มันบรรยากาศมันค่อนข้างจะสบายๆนะ มีความสบายอกสบายใจได้ทำกุศลได้มีความภาคภูมิใจหรือว่าความ ปลอดโปร่ง อิสรภาพ เป็นความรักความปรารถนาดี มีความเมตตาต่อสัตว์นะชอบ ชีวิตที่ผ่อนคลาย มีความอิสระมักจะยินดีต่อคนอื่นเมื่อคนอื่นทำในสิ่งที่ดี เป็นคนหรืออาจจะได้รับโอกาสดีๆนะ คนอื่นได้รับโอกาสดีๆ หรือได้รับความสำเร็จก็ยินดีกับเขานะไม่ได้รู้สึกอิจฉานะครับ นกพิราบแน่นอนว่ามันก็ต้องแทนค่าความอิสรภาพเสรีเป็นสัญลักษณ์ที่ถูกใช้เป็นสากลอยู่แล้วนะ ผู้หญิงที่ยืน หงายมือยืนชูมือยกแขนขึ้นเนี่ยมันก็บ่งบอกท่าทางที่ บ่งบอกถึงการปลดปล่อยบางสิ่งบางอย่างออกไป เมื่อเป็นความหมายของนกพิราบมารวมกับ อิริยาบถนะ การแสดงออกผู้หญิงเนี่ยอาจจะหมายถึงว่าพูดถึงความอิสรภาพการได้รับการปลดปล่อยจากการถูกกักขังการปลดปล่อยสิ่งที่ กักขังไว้ก็ได้การยินดีใน การทำสิ่งดีๆการทำด้วยใจที่บริสุทธิ์เป็นสุข ในสิ่งที่ได้ทำนะมีความสุขกับสิ่งที่ทำ นะครับ ทะเลเนี่ยมันก็มาเน้นในส่วนของความเป็นอิสรภาพความโล่งความโปร่งความสบายนะ รู้สึกถึงความผ่อนคลายเมื่ออยู่เดินอยู่ริมชายหาดริมทะเลนะครับ สุนัขที่อยู่ข้างๆนะครับ แล้วก็แหงนมองตามนกเนี่ยมันอาจจะแปลว่าคุณกำลังทำ สิ่งที่คุณกำลังทำเนี่ย มีผู้อื่นให้ความสนใจจับจ้องมองอยู่หรืออาจจะหมายถึงคนใกล้ชิดคุณเนี่ยสนใจจับตามองนะเหมือนสุนัขกำลังอิจฉานกนะครับ บางครั้งอ่ะแต่ก่อนเนี่ย <coughs> อาจจะหมายถึงว่าแต่ก่อนผู้หญิงคนนี้เลี้ยงทั้งนกทั้งสุนัข ในเวลาเดียวกัน อันนี้พูดในแง่ความของความรู้สึกของตัวเองนะ ก็คืออาจจะดูแลเอาใจใส่นกด้วยความที่เป็นนกอยู่ในกรงนะก็ต้องให้น้ำให้อาหารดูแลเป็นพิเศษดูแลอย่างดีแต่ส่วนสุนัขเนี่ยแค่ให้น้ำให้อาหารวางทิ้งไว้ให้ หากินเอง วางไว้ไปกินเองเนี่ยไม่ได้เอาใจใส่เท่าที่ควร แต่พอเมื่อไหร่ที่นกตัวเนี้ย ได้ถูกปล่อยออกไปสุนัขก็จะรู้สึกดีใจนะเหมือนกับว่า รถมีคนมา แต่ก่อนนะมีคนมาแบ่งปันความเอาใจใส่ดูแลของเจ้าของพอนกได้ปล่อยไปละ ก็เหลือแต่เจ้าของที่จะสนใจเฉพาะตัวเองละสนใจเฉพาะตัวสุนัขละนะ ทำนองนี้ก็ได้นะครับอันนี้ตามความรู้สึก มันไม่มีถูกมีผิดนะครับแล้วแต่ว่าสถานการณ์นั้นๆเราจะตีความหมายไพ่ไปในทิศทางไหนนะครับคำถามซ้อนคำตอบ ในหลากหลายคำตอบเพื่อเลือกสรรคำตอบที่ ตรงประเด็นกับคำถามที่สุดนะครับ มันอาจจะมองว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนใจดีคนใจบุญชอบช่วยเหลือผู้อื่น ชอบทำบุญทำกุศล และได้โชคได้ลาภกลับมานะเป็นช่วงของการอาจจะหมายถึงการย้ายงาน เปลี่ยนงานหลุดออกจากปัญหา การหลุดพ้นจากปัญหาต่างๆเช่นหลุดจากคดีความหนีรอดปลอดภัย การงานก็เป็นการเปลี่ยนงานย้ายงานออก ไปดูงานที่อื่นหรือไปเรียนต่อต่างประเทศต่างที่ต่างถิ่น ได้ออกไปไกลจากบริษัท แม่ออกไป สาขาย่อยนะไกลออกไปจากเจ้านายก็ได้การเงินก็มีโชคมีลาภเข้ามานะ ทำบุญก็จะเกิดโชคแน่นอนนะครับ